สวัสดีครับผมก็พบกันนะครับอีกครั้งหนึ่ง วันนี้ก็นำเพื่อนสมาชิกมาพบเจอกับตัวปืนหักลำไทยประดิษฐ์ทะเบียนนำจดปี 2518 ปืนกระบอกนี้ตรวจสอบความปลอดภัยนะครับ เรียบร้อยแล้ว เป็นปืนของพี่นกนะครับ จดทะเบียนที่จังหวัดลำปางนะเรามาดูนะครับตัวปืนแบบใกล้ๆชัดๆกัน ทางด้านซ้ายของตัวปืนนะครับ เงาวับเลยนะฮะ ลงน้ำมันมานะครับ การทำงานก็จะเป็นลักษณะของตีนผีนะครับดีดปลอกออกนะใช้การกดข้างนะครับ ปึ๊บ ยิงจบนะครับ เป็นระบบซิงเกิลล้วนนะครับง้างนกยิงนะกดเพื่อ ดีดปลอกออกนะครับ ปืนกระบอกนี้นะครับ เมื่อสักครู่เนี่ยพี่นกทำการยิงทดสอบไปนะครับ3ระยะที่ระยะ 5 เมตร 10 เมตร แล้วก็ 15 เมตรนะครับ สังเกตที่ ตัวปืน นี่นะครับ อันนี้คือ เลือดนะครับของเจ้าของปืนก็คือพี่นกนะครับ ซึ่งปืนเนี่ยแรงมากนะครับทำให้ง่ามมือของพี่นกเนี่ยได้รับบาดเจ็บ นะดูนะฮะสังเกตนะครับตรงนี้ น่ากลัวรุนแรงอันตรายนะในการใช้งานปืนหักลำไทยประดิษฐ์เนี่ยผมว่าไม่ค่อยเหมาะนะครับในเชิงของคนทั่วๆไปที่ไม่มีความคุ้นเคยนะครับกับเรื่องของการยิงปืนนะขณะพี่นกนะครับมีความคุ้นเคยเรียกว่าเป็นผู้ชำนาญนะครับท่านหนึ่งก็ยังได้รับบาดเจ็บนะจากตัวปืนกระบอกนี้นะครับ อันตรายมากนะ นี่นะครับ ลำกล้องนะครับไม่มีตะเข็บนะปืนกระบอกนี้นะครับไร้ตะเข็บ น่าจะเป็นลักษณะของการเจาะนะครับ เจาะตัว ผมไม่แน่ใจว่าทำมาจากโชคหรือเปล่านะครับ เจาะลงไป นะแล้วก็เป็นเหลี่ยมดูแข็งแรงนะครับ แต่ว่าอย่างที่บอกว่าแรง recoil เนี่ยดุดันมหาศาลนะครับนี่นะ สุดยอดมาก เดี๋ยวลองดูนะครับ เรื่องของการยิงทดสอบนะเดี๋ยวผมจะลองยิงนะครับ3ระยะเช่นกันนะครับ ที่ระยะ 5 เมตร 10 เมตร แล้วก็ 15 เมตร เช่นกัน แต่ก็จะระมัดระวังนะครับ เรื่องของการยิงเนี่ยให้มาก นะ ต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมจะทดสอบนะครับ ตัวปืนหักลำไทยประดิษฐ์ของพี่นกนะครับ เมื่อสักครู่พี่นกยิงทดสอบแล้วเนี่ยปรากฏว่าได้รับบาดเจ็บ นะครับ ที่ง่ามมือนะง่ามมือแตกนะครับ ถือว่าอันตรายมากๆนะครับ ทีนี้นะครับเดี๋ยวผมจะทดสอบนะครับ โดยที่เป็นเรื่องของการสาธิตให้ดูนะครับว่าถ้ายิงนะครับแล้วสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะครับ กับตัวปืนที่กระทำต่อมือเราเนี่ยมันจะเกิดขึ้นอย่างไรนะครับ ซึ่งพี่นกแจ้งแล้วว่ามันเกิดขึ้นที่บริเวณนี้
ใช่ครับ
นะฮะ บริเวณขอบนะครับตรงนี้แล้วในการ grip ปืนนะครับ ถ้าจับ grip ไม่ดี หลวมๆใช่ไหมฮะโดนเลยนะครับ เพราะนั้นเดี๋ยวผมจะสาธิตนะครับ การ grip ปืนที่แน่นๆนะและกระชับนะครับ โดยที่ไม่ใส่ถุงมือเนี่ยนัดหนึ่งนะครับ แล้วในการยิงทดสอบนะครับที่ระยะ5 เมตร 10 เมตร 15 เมตรเนี่ยเดี๋ยวผมจะขออนุญาตนะครับใช้ถุงมือนะเพื่อเป็นการ safe นะตัวผู้ยิงเองนะครับด้วย ดังนั้นเนี่ยคนที่จะใช้ปืนประเภทนี้พี่นกจะต้องให้ความระมัดระวัง
คือต้องบอกก่อนว่าด้วยความที่ปืนไม่มี safety กระสุนค่อนข้างแรง ดังนั้นถ้าใช้มันเนี่ยต้อง อ่ะถ้าสถานการณ์จริงคุณไม่สามารถใส่ถุงมือได้ เพราะนั้นเนี่ยต้องกิบแน่นๆ แล้วก็แนะนำให้จับสองมือ
อือฮึ
สิ่งที่เกิดขึ้นกับผมเมื่อกี้คือผมมือเดียวตลอด
โอเคนะครับเพราะนั้นเราก็ต้องเชื่อนะครับผู้ที่มีประสบการณ์นะในการยิงนะครับตรงๆเลยเดี๋ยวผมลองให้ดูนะครับมาทีนี้ครับเดี๋ยวจะลองทดสอบนะครับใช้มือเดียวโดยที่จำลองสถานการณ์ว่า ต้องใช้แล้วจะไปต้องใช้ไม่มีถุงมือนะจับแน่นๆนะครับด้วยลูก NRC 140 นะครับซึ่งถือว่าเป็นลูกที่โหดนะแล้วก็แรงมากนะครับ เพราะว่าพี่นกยิงไปเมื่อสักครู่นี้ก็เรียบร้อย มา นิ้วนอกกรงไกนะครับจับแน่นๆนะครับกิ๊บดีๆ โอเค เคลียร์ปืนนะครับ ปืนปลอดภัยนะครับให้ดูก่อนนะครับ นัดแรก ตรงง่ามมือนะครับ เป็นจริงอย่างที่พี่นกแจ้งไว้นะครับเพราะว่าตอนนี้มันเริ่มมีรอยนะครับที่เป็นรอยจิกเข้าไปเนี่ยนะอันนี้คือแบบไม่มีถุงมือนะครับเพราะนั้นถ้าเผื่อว่ายิงซ้ำๆต่อๆกันเนี่ยผมว่า อย่างที่พี่นกไปเลยนะครับพี่นกเกิดขึ้นในนัดที่3 1 2ไม่เป็นไรครับนัดที่3เนี่ยแตกเลย นะเพราะนั้นอันตรายมากนะครับ อันนี้คือ ที่ยิงซ้ำเข้าไปนะครับเมื่อสักครู่นี้ก็พรุนเลยนะครับแต่ว่าอีก2ระยะนะเดี๋ยวผมเปลี่ยนเป้าก่อนนะครับที่10เมตรกับ15เมตร อีก2นัดนะครับเดี๋ยวผมจะใช้ถุงมือนะครับเพื่อเป็นการ safe นะอย่างน้อยนะครับก็ safe เรื่องของหนัง นะตรงนี้ได้นะครับที่ง่ามมือของเรา นะใส่เข้าไป อีก2นัดนะครับ2ระยะที่10เมตรแล้วก็15เมตร ลูกเดิมนะครับตัว NRC 140 กดนะครับ ป้อนลูกใส่เข้าไป ขึ้นลำนะครับขึ้นนกนะครับ จังหวะซิงเกิลล้วนนะครับ จับให้ดีนะครับกดให้แน่น แต่ที่2นะครับเคลียร์ปืน feel การยิงนะครับขนาดมีถุงมือแล้วนะครับก็ยังรู้สึกถึงอันตรายนะครับที่มันดีดเข้ามานะ ดีดเข้ามานะครับอันตรายมากนะครับต่อไปนะครับที่ระยะ15เมตร นะ ไกลขึ้นนะครับไกลขึ้น ข้อแนะนำของพี่นกคือให้ เล็งให้ต่ำนะครับในนัดที่อยู่ไกลๆหน่อย ลองดูนะครับ โอเค ปืนปลอดภัยนะครับ เดี๋ยวไปดูที่เรื่องของกลุ่มกระสุนก่อนนะครับแล้วค่อยมาดูที่มือนะผม รู้สึกว่ามีอาการนะครับแน่นอนนะครับตัวมือมาดูนะครับที่เรื่องของ กลุ่มกระสุนก่อนนะครับที่ระยะ10 เมตร นะฮะ ลองเพื่อรู้นะครับ รู้แล้วก็ไม่ต้องลองแล้วนะครับผมลองให้ดูแล้ว อันนี้คือกลุ่มกระสุนนะครับที่ระยะ10 เมตรเรียกว่า โดนนะครับนะพุนเลย สังเกตเป้านะถือว่ากลุ่มดีนะครับกลุ่มสวยมาก นะต่อไปนะครับที่ระยะ15 เมตร ผมกดลำกล้องเนี่ยต่ำลงนะครับก็ถือว่าเข้า นะในรูปตัวคนนะครับดีทีเดียว นะตัวนี้ ทีนี้เดี๋ยวมาดูที่ตัวมือนะครับของผมนะว่าได้รับบาดเจ็บอะไรอย่างไรบ้างนะครับ ตอนนี้อยู่กับเจ้าของปืนนะครับที่เพิ่งจะยิงเมื่อสักครู่นี้คือพี่นกนะครับ
ครับ
พี่นกฮะตัวที่โดนนะครับคือตรงไหนครับพี่นก
ตรงนี้ครับมันจะมีสันสามเหลี่ยมอยู่ตรงนี้
ครับผม
นะครับ เวลาเราจับปืนเนี่ยเราจะกิบเข้าไป แล้วบีบเข้าไป
ครับ
ผมจะจับมือเดียว ดังนั้นแรงกระแทกจากปืนเนี่ยขออนุญาตรับ สิ่งที่เกิดขึ้นคือตู้มปัง
ครับมันก็เลยทำให้ไอ้เจ้าตัวสารตัวนี้
ครับ
เนี่ย ไป
กระแทกกับง่ามนิ้ว
เขาเรียกว่าไปกระแทกกับตัวง่ามนะครับซึ่งบาดแผลขออนุญาตดูบาดแผลอีกทีได้ไหมฮะ ขออนุญาตตรงนี้ปึ๊บนะโอเค เนี่ยฮะนี่คือความน่ากลัวของปืนหักลำไทยประดิษฐ์นะครับนี่นะฮะดูบาดแผลชัดๆนะครับน่ากลัวมากนะครับโอเคต้องขอขอบคุณพี่นกมากนะครับที่ ให้ความรู้เป็นวิทยาทาน
ครับผมขอบพระคุณครับ
ครับผม ทีนี้มาดูที่มือนะครับหลังจากที่ยิงไอ้เจ้าตัวนี้ นะฮะของพี่นกนะครับของผมเนี่ยโอเคนะครับไม่มีปัญหานะแยกออกไปนะครับแต่ตัวปัญหาคือ ตรงนี้เลยนะ จุดแรกนะครับ นี่ เราวางที่ง่ามนะครับปรากฏว่าไปเจอนะครับการกระแทกที่นิ้วนะนิ้วชี้นะครับตรงนี้ อาจจะเป็นที่เรื่องของการจับนะครับที่แน่นนะปืนปลอดภัยนะครับ ผมจับค่อนข้างแน่นนะพอจับแน่นเสร็จปุ๊บเนี่ยแรง recoil เนี่ยแทนที่มันขึ้นข้างบนเนี่ยมันอาจจะบิดนะครับออกข้างบิดออกข้างเนี่ยก็เลยไปกระแทกโครงนะครับตรงนี้ ขอบนี้นะครับก็เลยโดน นะจุดหนึ่งนะครับ ต่อไปนะครับดูที่ในตัวมือนะครับ นะว่า จะมีอาการบาดเจ็บอย่างไร จุดหนึ่งนะครับที่ สัมผัสได้คือตัวนี้นะครับจุดนี้ นะครับอีกจุดหนึ่ง นะที่ รู้สึกว่ามันจะมีการกระแทกนะครับเข้ามานะ เพราะนั้นนะครับอย่างที่ได้แจ้งเอาไว้นะครับว่าปืนประเภทหักลำไทยประดิษฐ์เนี่ยเป็นปืนที่อันตรายนะอันตรายมากๆนะครับ เดี๋ยวผมจะสัมภาษณ์พี่นกนะครับในท้ายคลิปอีกทีหนึ่งนะว่าการยิงเนี่ยรู้สึกอย่างไรแล้วก็ข้อควรระวังนะครับจะต้องอะไรอย่างไรบ้างนะครับ ก็อยู่ในช่วงสุดท้ายนะครับของการทดสอบตัวปืนหักลำไทยประดิษฐ์นะของพี่นกกระบอกนี้ครับปืนปลอดภัยนะหักลำกล้องปืนปลอดภัยเรียบร้อยนะครับก็ทิ้งท้ายไว้นะครับเรื่องของการใช้งานตัวปืนนะเรื่องของความอันตรายและข้อแนะนำนะครับเดี๋ยวที่รับประเด็นนะครับเรื่องของความอันตรายก่อนพี่นกนะครับเป็นไงฮะปืนกระบอกนี้
ก็ปืนกระบอกนี้ถามว่าอันตรายแค่ไหน คนไม่เคยยิงอันตราย 100% ผมเคยยิงค่อนข้างบ่อย ยังได้มาซึ่งแผล นะครับการใช้งานเนี่ยบอกได้เลยว่า สำหรับใครที่คิดจะลองอย่าลองเลยครับ
เพราะว่านี่ฮะลองให้ดูแล้วนะครับ คือเรียกว่าหนังเปิดนะคือค่อนข้างที่จะอันตรายมากนะครับเรื่องของความอันตรายนะใช้เมื่อจำเป็นใช่ไหมฮะ
ใช่ครับคืออย่างครั้งที่แล้วเนี่ยลองยิงแล้วพักยิงแล้วพักมันไม่เป็นไรแต่คราวนี้ยิงต่อเนื่อง
ครับ หลายนัดแล้วตู
แตกในนัดที่3
โอเคฮะ1 2ไม่เป็นไรครับนัดที่3เนี่ยก็คือได้เลือดเลย
ใช่ครับ
นะครับด้วยการยิงมือเดียว นะเพราะฉะนั้นในการใช้งานก็คือใช้เมื่อจำเป็น
ใช่ครับแล้วก็ ด้วยการ ผลิตนะครับมันไม่มาตรฐาน
อือฮึ โอเค
สิ่งที่เกิดขึ้นคือ หลังจากที่ยิงไปแล้วเนี่ย เจ้าตัวประกับเนี่ยมันหนีบมือด้วย
อืมครับหนีบมือด้วยก็ทำให้ได้แผลเพิ่มอีก
ใช่ครับ
นะครับตรงแนวเส้นตรงนะครับเดี๋ยวผมจะเนี่ยเราดูนะฮะแนวเส้นตรงนี้เดี๋ยวพี่นกเข้าไปใกล้ๆฮะ
ครับ
อ่า คือก็คือได้แผลเพิ่ม
ครับ
นอกจากที่จะโดนปืนเนี่ยจิกแล้วนะครับโอเคอันนี้ก็คือในเรื่องของการใช้งาน
ครับ
ข้อแนะนำนะครับสุดท้ายแล้วครับพี่นกครับฝากถึงคนที่คิดจะมีอยากจะลองอยากจะใช้นะครับแนะนำเขายังไงดีฮะ
สำหรับผมนะมันคือปืนที่เป็นแบบนัดเดียวจอดถ้าคุณไม่สามารถใช้ปืนกระบอกนี้ หยุดยั้งภัยอันตรายภายใน1นัดได้ นัดต่อไปโดนสวนแน่
โดนสวนแน่นอนนะครับและอันตรายมากถ้านัดเดียวเอาไม่อยู่นะครับที่เหลือก็คือตกอยู่ในอันตราย
ครับ
นะของคนที่ใช้งานนะครับปืนประเภทนี้ นะครับโอเคฮะ
มุมมองผมนะครับถามว่าผม มีเจ้าตัวนี้เพื่ออะไร สะสมความชอบ
สะสมความชอบก็จะเห็นนะครับว่าความอันตรายของปืนไทยประดิษฐ์เนี่ยมีมากขนาดไหนนะเพราะนั้นพวกเราสองคนเนี่ยทดสอบให้นะฮะเรียบร้อยแล้วนะครับก็ไม่ต้องไปหาลองหาทำกันนะ
ครับ
อันตรายนะครับนอกจากอันตรายที่ตัวมือเนี่ยบางคนจับไม่ดีเนี่ยตีเข้าแสกหน้า นะบาดเจ็บอีก
เรื่องลำกล้องสำคัญครับตอนแรกเนี่ยเราคุยกันว่าเราจะยิงลูกโดดกันแต่เนื่องจากว่าเท่าที่ดูเนี่ยอันเนี้ยลำกล้องเนี่ยเป็นลำกล้องรีดดูแล้วลูกโดดไม่รอดแน่
อือฮึ ครับ ไม่รอดนี่คือหลายอย่างนะครับอาจจะตัวปืนอาจจะไม่พังแต่ว่าความแรงเนี่ยอาจจะปั้งเข้าไปที่แสกหน้าเราหรือหลุดมือ หรืออาจจะชำรุดโดยเราก็มองไม่เห็นนะครับเพราะนั้นหลีกเลี่ยงนะครับการทดสอบที่อันตราย
ใช่ครับ ครับ
นะอะไรอันตรายเราก็จะบอกว่าไม่ควรต้องระวัง
สำหรับคนที่จำเป็นต้องใช้มันละกันนะครับระยะทำการเนี่ยก็คือ10เมตรลงมา
อืม แค่นั้น
ครับผม
ไกลไกลกว่านั้นนี่คือหวังผลนี่แทบไม่ได้แล้ว
ใช่ครับ
โอเคนะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับพี่นก
ครับขออนุญาตครับขอบคุณครับ
เป็นอย่างสูงนะครับที่เรียกว่าให้ความรู้และเป็นวิทยาทานนะครับให้กับคนที่มีปืนประเภทหักลำไทยประดิษฐ์นะครับก็ต้องขอขอบคุณมากนะครับผม
ครับขอบคุณมากครับ
ครับ ครับผมเราสองคนวันนี้ก็ต้องขอตัวลาเพื่อนสมาชิกไปก่อนนะครับก็ต้องขอขอบพระคุณเพื่อนสมาชิกเป็นอย่างสูงนะครับที่ติดตามรับชมและก็ให้กำลังใจนะครับพี่นกก็มีช่องนะครับตอนนี้ก็กำลังทำอยู่ด้วย
ใช่ครับก็ EDC P Channel ครับ
ครับ
จริงๆเดี๋ยวก็อาจจะมีสัมภาษณ์อาจารย์นะครับผมเองเนี่ยก็ฝากไว้ด้วยละกันนะครับช่อง
โอเค
EDC P Channel
ครับผมขอบคุณมากนะครับผมสวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ